สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการข่าวเด่นเย็นนี้ประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 สิงหาคม 2568 ค่ะ กับเราสองคนนะคะ คุณสมฤกษ์สุรมาศและนกธนภัทรเช่นเคยค่ะ
ครับได้ข่าวว่าทางสทอนะครับติดโผตัวเต็งรับรางวัลพัฒนาชุมชนใสสะอาดประจำปี 2568 นะครับครับซึ่งทางสำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชนนะครับได้ขับเคลื่อนโครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาดประจำปี 2568 นะครับเป็นมาตรการในการส่งเสริมให้บุคลากรในการปฏิบัติหน้าที่นะครับปฏิบัติราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับปราศจากการกระทำความผิดวินัยนะครับ
ค่ะก็ในมิติที่1นะคะพี่ลึกก็จะเป็นมิติสทอร่วมใจโปร่งใสห่างไกลทุจริตค่ะโดยท่านผอ.สำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชนนะคะได้มีการประกาศนโยบายค่ะในเรื่องของการสร้างความโปร่งใสของสำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชนแล้วก็มีการจัดทำแผนการขับเคลื่อนนโยบายรวมถึงถ่ายทอดแผนนะคะให้กับบุคลากรในสำนักทราบค่ะก็มีการดำเนินการตามแผนนะคะตั้งแต่1เลยนะคะนโยบายการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันผ่านกิจกรรมสทอ.ป้องกันปัญหาทุจริตคอร์รัปชันและกิจกรรมตรวจสอบภายในสำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชนโดยได้บูรณาการกับหน่วยงานภายนอกมากกว่า2หน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นปปท.นะคะสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานอัยการจังหวัดนะคะนโยบายที่2ค่ะนโยบายต่อต้านการรับสินบนโดยผ่านกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านการรับสินบนนะคะ3ค่ะนโยบายไม่รับของขวัญและของกำนัลทุกชนิดงดรับงดให้
ครับ
No Gift Policy นะคะ4ค่ะนโยบายการป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อนผ่านการรณรงค์และประกาศนโยบายป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อนและ5นะคะนโยบายด้านความพร้อมผิดโดยผ่านการประชาสัมพันธ์รณรงค์และประกาศนโยบายความพร้อมรับผิดโดยทั้ง5นโยบายนะคะพี่ลึกเรามีเจ้าหน้าที่และข้าราชการของสำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชนเข้าร่วม 100% นะคะการบริหารงบประมาณค่ะมีการบริหารแผนปฏิบัติราชการประจำปีของสำนักและก็ประชุมถ่ายทอดให้กับบุคลากรทราบมีการรายงานผลการเบิกจ่ายงบประมาณต่อผู้บริหารสำนักนะคะและติดตามตรวจสอบการใช้จ่ายประจำปีงบประมาณในที่ประชุมสำนักเป็นประจำทุกเดือนค่ะ การบริหารงานทรัพยากรบุคคลนะคะก็มีการประกาศหลักเกณฑ์ในการแต่งตั้งโยกย้ายหรือมอบหมายงานของหน่วยงานเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะมีการประกาศหลักเกณฑ์การประเมินผลการปฏิบัติราชการและพิจารณาความดีความชอบเป็นไปตามที่กรมกำหนดนะคะ แล้วก็ยังส่งเสริมให้บุคลากรนะคะ เข้าร่วมอบรมเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ e-learning นะคะ หลักสูตรต่างๆ ดังที่ปรากฏอยู่หน้าจอในขณะนี้นะคะ บูรณาการกับหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องอบรมให้ความรู้กับบุคลากรในสังกัดไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการพัฒนาชุมชนจังหวัดอำเภอหรือคณะกรรมการกองทุนชุมชนนะคะ มีการส่งเสริมสนับสนุนการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้บุคลากรในสังกัด และคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนชุมชนเวิร์กช็อปการขับเคลื่อนงานทุนชุมชนค่ะ และเรื่องนี้นะคะขาดไม่ได้ค่ะ การจัดการเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์นะคะ ทางสำนักเนี่ยได้มีคู่มือแนวทางการปฏิบัติ การจัดการเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์นะคะ โดยจัดทำเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นเอกสารเผยแพร่นะคะ และก็มีช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านระบบออนไลน์และออฟไลน์นะคะ ไม่น้อยกว่า 5 ช่องทางเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะพี่ลึกมีการสรุปรายงานผลการดำเนินงานเกี่ยวข้องกับการร้องเรียนเนี่ยในทุก 6 เดือนค่ะ
อันนั้นก็คือในส่วนของ
มิติที่ 1 ใช่
มิติที่ 1นะครับครับเรามาดูในส่วนของมิติที่2นะครับว่าทางสทอนะครับมีการขับเคลื่อนนะครับสำนักงานด้วย
ได้
4D นะครับ
โอ้ 4D ค่ะ
เราไปดูว่า 4D มีอะไรบ้างนะครับ D ที่1นะครับ
ได้ ค่ะ
สำนักงานดีนะครับสำนักงานดีก็คือการรักษาสิ่งแวดล้อมในที่ทำงานนะครับตามสโลแกนที่ว่า5สสทอน่าอยู่นะครับโดยมีการกำหนดมาตรการกำหนดแผนนะครับและมีการสื่อสารให้ทุกคนได้ทราบนะครับในการดำเนินงานรวมทั้งมีการจัดตั้งคณะทำงานนะครับร่วมกันจัดกิจกรรม Big Cleaning Day นะครับโดยให้ทุกกลุ่มงานนะครับจัดทำความสะอาดในสำนักงานของตนเองนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการดำเนินโครงการลดละเลิกนะครับการใช้โฟมบรรจุอาหารหรือว่า no foam นะครับเพื่อรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและปฏิบัติให้บุคลากรเราเป็นนิสัยนะครับเช่นการห่อข้าวมารับประทานนะครับการใช้แก้วน้ำส่วนตัวนะครับโดยผ่านกิจกรรมสทอรักโลกนะครับ no foam no plastic นะครับนี่ก็คือในส่วนของ D ที่1นะครับครับสำหรับในส่วนของ D ที่2นะครับในเรื่องของสังคมดีนะครับก็เป็นการ สร้างความสุขให้กับบุคลากรในหน่วยงานนะครับให้โดยมีการจัดประชุมแลกเปลี่ยนนะครับเรียนรู้ภายในหน่วยงานเดือนละ1ครั้งนะครับรวมถึงเป็นการมีการจัดโครงการนะเสริมสร้างความสัมพันธ์ครอบครัวนะครับของสทอไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการจัดกิจกรรมวันเกิดนะครับ แล้วก็การร่วมรับประทานอาหารร่วมกันนะครับการจัดกิจกรรมวันปีใหม่ตลอดจนถึงการจัดกิจกรรมวันสงกรานต์เป็นต้นนะครับสำหรับในส่วนของ D ที่3นะครับเป็นการบริการดีนะครับก็คือมีการจัดทำคู่มือการให้บริการนะครับอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่บุคลากรที่มาติดต่อประสานงานรวมถึงการจัดทำศูนย์บริการ e-service นะครับของสำนักพัฒนาทุนด้วยนะครับเช่นการบริการข้อมูลข่าวสารของสทอ.
คู่มือบริการประชาชนนะครับ คู่มือมาตรการการปฏิบัติงานศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์นะครับ และก็ระเบียบกฎหมายต่างๆนะตลอดกระบวนการประเมินนะครับ ความพึงพอใจคนที่มาใช้บริการของเรานะครับ ในส่วนของดีสุดท้ายนะครับ ดีที่ 4 ก็คือสารสนเทศดีนะครับ เป็นการพัฒนาระบบข้อมูลนะครับ และสารสนเทศที่ชัดเจนนะครับ โดยมีกลุ่มไลน์สำหรับการตอบงานของทุนชุมชนนะครับ มีช่องทางบริการต่างๆนะครับ อย่างเช่น e-service ของกรมการพัฒนาชุมชน เพื่อสะดวกในการใช้งานครับ
ค่ะ ทีนี้มิติที่3นะคะ สทอรวมพลัง7ภาคีเครือข่าย คุณกันพิรมนะคะ ไม่ทราบว่าพร้อมแล้วหรือยังนะคะ สัญญาณน่าจะพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามมิติที่3 และมิติที่4นะคะกับคุณกันพิรมกันค่ะ
ครับ ครับ ครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
ตัดสัญญาณเข้าห้องส่งแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ คุณสมฤกคุณธนพัฒน์คะสำหรับมิติที่ 3 สทอรวมพลัง 7 ภาคีเครือข่าย เป็นการเปิดโอกาสให้หน่วยงานภาคีทั้ง 7 เข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานกับสำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชน ส่งผลให้การทำงานของสำนักนั้น มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างตรงจุด ซึ่งดิฉันได้รับทราบข้อมูลจากแหล่งข่าวว่าสำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชน มีผลการดำเนินงานดังนี้ค่ะ
1. ด้านการส่งเสริมการออมภาคครัวเรือน และการพัฒนาทักษะทางการเงินของครอบครัวและชุมชน ได้จัดกิจกรรมมหกรรมการออม 51 ปี ทุนชุมชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ร่วมกับสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ธนาคารออมสิน ธนาคารไทยเครดิต ธนาคารธกส กอช คณะกรรมการเครือข่ายกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และสื่อมวลชน ทำให้ปัจจุบันมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวน 33,242 กลุ่ม มีเงินสัจจะสะสมมากกว่า 31,189 ล้านบาท มีจำนวนสมาชิกมากกว่า 3 ล้านคนค่ะ 2. ด้านบูรณาการและเชื่อมโยงกองทุนชุมชน แก้ไขปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือน ภายใต้แนวคิด ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ได้จัดกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพกลไกผู้ขับเคลื่อนงานศูนย์จัดการกองทุนชุมชนระดับกรม ร่วมกับธนาคารไทยเครดิต ทำให้ปัจจุบันมีศูนย์จัดการกองทุนชุมชนจำนวน 1,645 แห่งค่ะ 3. ด้านส่งเสริมประชาชนเข้าถึงแหล่งทุน สร้างอาชีพเพิ่มรายได้ โดยจัดกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการ งานทุนชุมชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก และการเข้าถึงแหล่งทุนของประชาชนในชุมชน ร่วมกับสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ประธานเครือข่ายกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตระดับประเทศ ทำให้ปัจจุบันประชาชนสามารถเข้าถึงแหล่งทุนในการประกอบอาชีพจำนวน 22,035 ล้านบาท นำเงินไปลงทุนกิจกรรมของกลุ่ม เพื่อจัดสวัสดิการ เช่น ศูนย์สาธิตการตลาด โรงสีชุมชน ปั๊มน้ำมัน ลานตากผลผลิต ยุ้งฉาง ศูนย์สาธิตการตลาดลอยฟ้า ธนาคารข้าว โรงน้ำดื่ม เป็นต้น 4. ด้านส่งเสริมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน และจัดกิจกรรมมหกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน ประจำปี 2568 ร่วมกับสำนักงานปปส คณะทำงานศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด คณะกรรมการหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน และสื่อมวลชน ทำให้ปัจจุบันมีกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 25,888 หมู่บ้าน เงินกองทุนจำนวน 541 ล้านบาทเศษ มีครัวเรือนที่เป็นสมาชิกจำนวนมากกว่า 2,400,000 ครัวเรือน มีการหนุนเสริมสัมมาชีพชุมชนแก่เยาวชนกลุ่มเสี่ยงหรือผู้ผ่านการบำบัดมากกว่า 2,000 คน และจัดตั้งหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 48,618 หมู่บ้านค่ะ
สำหรับมิติที่ 4 สทอ ยกกำลัง 5 คุณธรรม คุณทำได้ มีผลการดำเนินงานดังนี้ค่ะ
สำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชน กรมการพัฒนาชุมชน
จะเป็นต้นแบบคุณธรรม
สทอ ยกกำลัง 5 คุณธรรม คุณทำได้ ได้ดำเนินงานโครงการ สทอ ยกกำลัง 5 การเสริมสร้างองค์กรคุณธรรม โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรในสำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชน มีการบริหารจัดการด้วยหลักคุณธรรม ความโปร่งใสและตรวจสอบได้ มีทัศนคติที่ดีและยึดมั่นหลักคุณธรรมในการดำเนินชีวิตตามหลักคุณธรรม 5 ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู ปลูกจิตสำนึกให้บุคลากร เกิดความสำนึกร่วมในการสร้างสังคมแห่งคุณธรรมและสมานฉันท์ ประพฤติตนเป็นพลเมืองดี สร้างประโยชน์แก่ครอบครัวประชาชนและประเทศชาติ ดำรงไว้ซึ่งวิถีวัฒนธรรมไทยสู่การปฏิบัติ โดยขับเคลื่อนผ่านการดำเนินการ 7 กิจกรรมหลัก 16 กิจกรรมย่อย ความหมายของสทอ ยกกำลัง 5 ประกอบด้วย 5 ส สร้างจิตสำนึก สร้างสามัคคี สร้างวินัย สร้างสุขภาพที่ดี และสร้างสังคมดี 5 ท ทุ่มเท เที่ยงตรง ทดแทนคุณ เทิดทูนคุณธรรม และทัศนคติที่ดีผ่านกิจกรรม 5 อ อ่อนน้อม อดออม อุทิศ เอื้อเฟื้อ และเอื้ออำนวยค่ะ
และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดจากสำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชนค่ะ คุณสมระลึก คุณธนพัฒน์
ครับก็ขอขอบคุณน้องกันพิลมนะครับสำหรับมิติที่ 3 และมิติที่ 4 นะครับ
ค่ะสำหรับมิติที่ 5 พบกับคุณณัฐพงศ์ค่ะ
ขอบคุณครับคุณธนพัฒน์คุณสมฤกนะครับในส่วนของมิติที่5นะครับสตอได้มีการดำเนินงานโครงการสตอสร้างสรรค์ นวัตกรรมกองทุนชุมชนด้วยแอป Fundi @2025 นะครับเพื่อยกระดับนะครับและพัฒนากองทุนชุมชนนะครับเป็นเครื่องมือนะครับในการเสริมสร้าง งานทุนชุมชนให้ขับเคลื่อนอย่างมีประสิทธิภาพและมีธรรมาภิบาลนะครับรวมถึงพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ในการขับเคลื่อนงานทุนชุมชนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับโดยมีผลการประเมินหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับผ่านแอป Fundi @2025 เพื่อเป็นหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินจากจำนวน 47,500 หมู่บ้านนะครับมีผลการประเมินในระดับ A ที่จำนวน 10,241 หมู่บ้านนะครับที่มีความพร้อมเป็นหมู่บ้านต้นกล้าของแผ่นดินในปีงบประมาณต่อไปนะครับซึ่งในส่วนนี้เราจะนำมาต่อยอดในโครงการและนวัตกรรมอื่นๆเช่นกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับหรือโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนโครงการกขคจนะครับตลอดจนการดำเนินงานให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล
ค่ะขอบคุณนะคะคุณณัฐพงศ์ ค่ะก็ทั้งนี้นะคะพี่ลึกเขาได้มีการประเมินความผูกพันบุคลากรขององค์กรด้วยนะคะผ่านกิจกรรมสร้างเสริมความผูกพันนะคะโดยใช้แนวคิดค่ะความสุขพื้นฐาน9ประการนะคะ Happy Nine นะคะเรามาดูกันนะคะว่า 9H มีอะไรบ้างนะคะ
ครับ
Happy Body ค่ะสุขภาพดีนะคะโดยผ่านกิจกรรมสทอขยับกายสบายชีวีดูดีสมวัยใส่ใจสุขภาพนะคะโดยให้บุคลากรในสังกัดค่ะมาออกกำลังกายกันทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีค่ะ Happy Heart นะคะน้ำใจงามค่ะมีน้ำใจเอื้ออาทรต่อกันนะคะผ่านกิจกรรมสทอปันสุขถึงน้องน้อยบนยอดดอยค่ะและก็สทอส่งไออุ่นถึงน้องๆสี่ขาค่ะ Happy Society นะคะสังคมดีค่ะโดยจัดกิจกรรมนะคะผ่านกิจกรรม5สกิจกรรมรดน้ำขอพรวันสงกรานต์กิจกรรมวันเกิดนะคะ Happy Relax ค่ะผ่อนคลายโดยการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในหน่วยงานอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งนะคะเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรให้มีความเข้าใจในทิศทางเดียวกัน Happy Brain นะคะการหาความรู้ค่ะส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรในสำนักนะคะพัฒนาโดยการฝึกอบรมผ่านสื่อออนไลน์ค่ะ
ครับสำหรับส่วนที่ไปก็คือในส่วนของ Happy Soul นะครับเป็นการส่งเสริมให้บุคลากรมีศีลธรรมในการดำเนินชีวิตนะครับผ่านกิจกรรมสทอสุขด้วยธรรมทำด้วยใจสทอออมบุญเกื้อหนุนสังคมสทอคนทำดีครับสำหรับ Happy Money นะครับเป็นการส่งเสริมบุคลากรในการบริหารจัดการรายรับรายจ่ายผ่านกิจกรรมสทอออมดีชีวิตดีมี Money Happy Family นะครับเป็นการสร้างความสุขระหว่างครอบครัวและการทำงานผ่านกิจกรรมสทอรู้รักรู้คุณรู้กตัญญูและก็สุดท้ายนะครับ Happy Work Life การงานดีนะครับความสุขจากความรู้สึกและประสบการณ์การทำงานกับองค์กรนะครับโดยใช้เทคนิคการสร้างความสุขด้วย6สนะครับสที่1สื่อสารส่งข่าวอย่างสม่ำเสมอนะครับสที่2สานสัมพันธ์จัดกิจกรรมนันทนาการสที่3สถานที่ทำงานสะอาดสะดวกนะครับสที่4สร้างความสุขร่วมกันนะครับสที่5แสดงความคิดเห็นได้อย่างสร้างสรรค์นะครับสที่6สร้างศรัทธาและความเชื่อมั่นในองค์กรครับ
ค่ะแล้วก็ทั้ง 9H นะคะบุคลากรของสำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชนเข้าร่วม 100% ค่ะก็จากการดำเนินงานที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะพี่ลึกสำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชนนะคะได้รูปแบบการบริหารจัดการนะคะ
ครับ
ถึง2โมเดลและก็2เครื่องมือด้วยกันนะคะ2โมเดลก็คือ1เลยนะคะเป็นเรื่องของโมเดลการขับเคลื่อนงานทุนชุมชนเพื่อหนุนเสริมเศรษฐกิจฐานรากมั่นคงชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนค่ะและโมเดลที่2นะคะโมเดลการขับเคลื่อนหมู่บ้านทุนชุมชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากและแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะและ2เครื่องมือที่ได้มานะคะคือเครื่องมือสนับสนุนกองทุนชุมชนให้มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลจำนวน2เครื่องมือประกอบด้วยนะคะแอป Fundi @ 2025 นั่นเองนะคะเป็นการ checklist เตรียมความพร้อมหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดสู่หมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินและแอปชีตนะคะประเมินศักยภาพกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ตอนนี้นะคะเราลองมาฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานนอกสังกัดดีไหมคะพี่ลึก
ครับ
นะคะว่าเอ๊ะเครื่องมือที่ได้จากสำนักพัฒนาทุนเป็นอย่างไรบ้างไปรับชมกันค่ะ
ครับเชิญครับ
การดำเนินงานของสำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชนนะครับ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการนำนวัตกรรมมาบริหารจัดการกองทุนชุมชน ให้มีประสิทธิภาพ มีความโปร่งใสและยึดหลักธรรมาภิบาลนะครับ โดยมีโมเดลต้นแบบถึง 2 โมเดลด้วยกันที่จะไปยกระดับเศรษฐกิจฐานราก รวมถึงการแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ การสร้างเครื่องมือ 2 เครื่องมือที่ทันสมัยอย่างยิ่งนะครับ อย่างแอปที่ผมกำลังเล่นอยู่นี้เองก็คือแอป FunD at 2025 นะครับ และแอปชีตการประเมินศักยภาพกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับ ตัวนี้นะครับผม เครื่องมือนี้นะครับก็เป็นการนำนวัตกรรมนะครับ มาประยุกต์ใช้นะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความโปร่งใสในการบริหารจัดการกองทุนชุมชน ซึ่งถือเป็นอีกก้าวสำคัญของกรมการพัฒนาชุมชนในการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนครับ
ครับ สวัสดีครับโอ้ปีนี้เป็นปีที่ประชาชนชาวไทยนะครับ โชคดีมากๆนะครับ เพราะว่ากรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย โดยสำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชนครับ ได้พัฒนาแอปพลิเคชันมา 2 แอปพลิเคชัน ซึ่งสอดคล้องกับทั้งนโยบายภาครัฐยุทธศาสตร์ชาตินะครับ แล้วก็นโยบายของรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยนะครับ แอปพลิเคชันแรกก็จะเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ ก็จะเป็นแอป Fundi 2025 นะครับ ที่จะช่วยนะครับพื้นที่สามารถประเมินศักยภาพของตัวเองครับผมอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับผมซึ่งอันเนี้ยเป็นโปรแกรมที่สำนักทุนได้ออกแบบมาตัวเทคโนโลยี Google Sheet นะครับมาเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะให้องค์กรการเงินชุมชนนะครับ ได้ประเมินศักยภาพของตนเองว่าเฮ้ยเราอยู่ในจุดไหน
ครับเราได้รับฟังความคิดเห็นของบุคคลภายนอกองค์กรนะครับของสทอเบาไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาฟังความคิดเห็นของผู้นำทัพนะครับ ที่พาขับเคลื่อนพชใสสะอาดปี 2568 นะครับ ท่านผอ.มนทิราเข็มทองผู้อำนวยการสำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชน ซึ่งตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วครับ
ค่ะสวัสดีค่ะผอ.ค่ะ
ครับ สวัสดีครับผอ.
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผอ.มีอะไรอยากจะฝากถึงท่านคณะกรรมการที่กำลังรับชมและรับฟังอยู่ในขณะนี้ไหมคะโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะผอ.มนทิราเข็มทองผู้อำนวยการสำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชนค่ะตัวจริงเสียงจริงค่ะ ในการขับเคลื่อนงานโครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาดเราเอางานของเราทั้งหมดนะคะที่เป็นภารกิจของสำนักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออมเรื่องการบริหารจัดการหนี้การลงทุนให้มีอาชีพมีรายได้และการขับเคลื่อนงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยกองทุนแม่ของแผ่นดินเนี่ยเราเอามาบูรณาการรวมกันและเราทำให้มีความใสสะอาดโปร่งใสตรวจสอบได้และขับเคลื่อนภายใต้นโยบาย 5+1 ของท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนแต่สิ่งสำคัญที่อยากจะเรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมผู้ฟังก็คือว่า โครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาดทั้ง 5 มิติ โดยเฉพาะมิติที่มีการทำเรื่องนวัตกรรม ปีนี้นะคะเราจำเป็นจะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเตรียมหมู่บ้านต้นกล้าของคุณแม่ของแผ่นดิน เพื่อที่จะรับเงินขวัญถุงพระราชทาน ซึ่งเราจะส่งให้สำนักงานปปส.ได้พิจารณาดำเนินการต่อไป แต่ในส่วนที่เป็นการขับเคลื่อนงาน เราก็ใช้โครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาดนี่แหละค่ะ เป็นทั้งนโยบาย เป็นทั้งเครื่องมือในการขับเคลื่อน เมื่อร่วมกันทำแต่ละรายมิติแล้วก็จะผนวกรวมกันจนสามารถทำให้รู้เป้าหมาย แล้วก็ตอบสนองนโยบายท่านอธิบดี จนส่งผลให้ทุกจังหวัดได้รับคะแนนในระดับ A ถ้าเกิดว่าท่านพิจารณาดูท่านจะเห็นว่านวัตกรรม แนวทางและกิจกรรมต่างๆ ที่น้องๆนำเสนอไปแล้วอะค่ะ ล้วนแต่ส่งผลให้เราได้รับผลสำเร็จ จนสามารถมีคะแนนประเมินในระดับที่สูงได้เหลือโค้งสุดท้ายแล้วค่ะก็ขอความเมตตาจากท่านคณะกรรมการนะคะ ได้โปรดพิจารณาว่าผลงานของเราที่เราภาคภูมิใจเรารวมใจกันด้วยรักและสามัคคีร่วมกันทำโครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาด เพื่อมุ่งหวังว่าโครงการนี้จะ เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนงานให้สำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชนของเราบรรลุผลตามเป้าหมายจนกระทั่งสนับสนุนให้กรมการพัฒนาชุมชนและกระทรวงมหาดไทยมีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมายได้ด้วย เพราะเราคือส่วนหนึ่งขององค์กรค่ะ และเราก็ยินดีที่จะนำเสนอผลการขับเคลื่อนพัฒนาชุมชนใสสะอาดในปีนี้ สู่สายตาทุกๆท่านด้วยความภาคภูมิใจค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณท่านผอ.สำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชนนะคะ
ครับครับน้องๆคิดว่าทางสทอนะครับจะได้รับรางวัลพัฒนาชุมชนใสสะอาดประจำปี
ค่ะ
2568 ไหมครับตามที่เป็นกระแสครับ
ค่ะคิดว่าค่อนข้างมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงค่อนข้างมั่นใจนะคะเพราะว่าเขาเต็มที่กันจริงๆนะคะสำหรับสำนักทุนปีนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะพี่ลึกต้องขึ้นอยู่กับความเมตตาของท่านคณะกรรมการนะคะที่กำลังรับชมและรับฟังอยู่ขณะนี้ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลารายการข่าวเด่นเย็นนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ